สวัสดีทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะแก และวันนี้เองฉันอยู่ใน LINE เกมเศรษฐีประเทศไทย วันนี้ฉันจะชวนทุกคนนะคะมาดูกันว่า ผลลัพธ์ของการเก็บหอมรอมริบสติกเกอร์ของฉันใน season นี้เป็นยังไงบ้าง ต้องขอบอกก่อนเลยว่าฉันไม่เคยเก็บสติกเกอร์ครบเลยนะแก คืออันเนี้ยน่าจะเป็นแบบครั้งแรกๆเลยอะที่ฉันพยายามอย่างหนักหน่วงนะ แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเกมเขามีการเขาเรียกว่าอะไรอะ extend อะมีการขยายเวลาที่ให้เราได้เก็บสะสมสติกเกอร์นะแก และวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราได้ทำมาตลอดระยะเวลาการเก็บนั้นมันให้อะไรเราคืนมาบ้าง เราจะไปดูกันทีละอันเลยนะแก มาเริ่มเลย ต้องบอกว่าฉันจะดูแบบละเอียดมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าเออมันมันช้าเกินไปก็ก็ปรับคลิปให้มันเร็วขึ้นได้นะแก โอเคนะ โอเค อันแรกเลยเรามาดูกันที่ตัวละครชายแก ปึ้ง ก็คือครบทุกอันแล้วนะแก คือแกจะเห็นว่าบางอันฉันมีตั้งเจ็ดใบอ่ะ คือมันแจกไปเยอะมาก เออ ก็มันจะได้ทองหนึ่งล้านเนาะแก แล้วก็อะไรอะพื้นหลังล็อบบี้เนาะ แล้วก็กดรับมาเลยฉ่ำไหน ขอดูซิพื้นเงินหนึ่งล้าน แล้วก็ล็อบบี้ กระดาษโน้ตน่ารัก โอเค แล้วยังไงต่อ เปลี่ยนการแสดงใช่ไหม ปึ้ง แกว่าสวยไหม อืม ก็ได้อยู่ <laughs> มาดูอันต่อไปกัน ต่อไปเป็นตัวละครวินเทอร์นะแก แกดูอีเนี่ย ราชามาเบิลหนูยิ้มคือได้เยอะมาก คือ แล้วก็รางวัลของตัวละครวินเทอร์นะ ก็จะเป็นแพ็กการ์ดตัวละคร Evo S Plus แล้วก็ลูกอมดาว ห้าร้อย เนาะ รับไปเลย รางวัลของตัวละครวินเทอร์ฉันจะได้อะไรแก จึง ตำนานด้วยหรอ อุ๊ย แกถ้าฉันได้ตำนานแบบ ตำนานมันวอนอย่างเงี้ยทำไงอะ อีโว เมื่อกี้ฉันอ่านผิดหรือเปล่าวะ มันเขียนว่าแพ็คตำนานปะ อันนี้ได้ อีโว คืออะไรอะ หรือว่าฉันอ่านผิด ฉันอาจจะอ่านผิดแก โอเค แล้วก็ลูกอมดาวเนาะ ไปกันต่อค่ะที่ตัวละครตำนาน ไหนฉันดูซิ โอ้ มันก็แพ็ค อ๋อ <coughs> ก็คือมีตำนานแก แต่ว่ามันก็ได้ อีโว ตำนาน slash อี โว โอเคค่ะได้ โอเค เราไปที่ตัวละครตำนานต่อเลยแก ตัวละครตำนาน ฉันว่าอันเนี้ยสวยมากเลยนะ การ์ด ไอ้สติกเกอร์พาไพมาเนียสวยมากเลย รับไปเลยค่ะ ก็จะมีตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางเนาะ S plus แล้วก็ลูกอมดาว สองพัน เลย แล้วก็มีเพชรอีก แปดร้อย ช่ำๆ มาค่ะรับเลย จึ้ง สองพัน แล้วก็อันนี้ แปด แปดร้อย ฉันจะได้อะไรอ่ะ เป็น dark ด้วยนะแก อันเนี้ยคือเป็นจี้เครื่องราง dark ด้วยนะ ไปค่ะ ฉันจะได้อะไรอ่ะ ออกมาเป็นเฟิงหมินหรือเปล่า คือ <laughs> คือ dark หมวกสงกรานต์ว่าสั้นคือแบบใด โอเคแก ไปต่อที่ตัวละครลมละลายนะ แพ็คนี้ก็จะได้ง่ายๆแก ก็คือลูกอมดาวห้าร้อยแล้วก็หินเพชรเนาะ อันนี้จะไม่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 ไปรับนะแก คือรับอันต่อไปเลย ก็จะเป็นตัวละครความทรงจำ ความทรงจำมันก็น่าฉันฉันว่านะ ความทรงจำอ่ะ มันมีแค่ตัวเดียวแกที่มันคือความทรงจำจริงๆ ส่วนตัวอื่นก็ ก็มันมันก็เร็วๆเนี้ย เนี่ยก็คือ Joan of Arc เนาะแม่มดสาว อันเนี้ยจะไม่ได้ตัวที่เป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง dark ด้วยนะแก เพราะฉันจะไปดูว่าฉันจะได้อะไรในจุดๆนี้ ไหนคะ อ่ะฉันรับอันนี้ก่อน รับอันนี้ก่อน อุ้ยพันสองเลยเหรอ มาแก ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง dark นะ จึง ขอช่ำๆได้ปะอุ้ย ได้เหมือนเดิมเลย <laughs> ได้เหมือนเดิมเลยคือ โอเค ต่อไปแกเป็นสติกเกอร์ตัวละครปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม มันนานขนาดนั้นเลยเหรอแก โอเค โอเคแก รับมาเลย อันเนี้ยจะได้ตัวนี้ด้วยนะ เป็นลูกบาศก์กระต่ายชมพูให้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลูกอมดาวมาค่ะ แกว่าฉันจะได้เท่าไหร่อ่ะ มา เปิดเลย อ่ะ ขอหนึ่งหมื่น ฉันว่าลูกเว้นลูกอมดาวมันก็ใกล้จะมาแล้ว โอเค แกได้หนึ่งพัน ฉันมักจะได้อันที่ต่ำสุดนะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวละคร costume นะ อันนี้ก็แพ็คเดิมเลยแก แกอันเนี้ยฉันว่านะสติกเกอร์ของตัวแบมบีน่าสวยมาก คริสต์มาสแบมบีน่าคือสวยจริงๆ แล้วก็ตัวของมันวอนเองก็สวยอะสติกเกอร์นะ อืม รับมาเลยค่ะ ฉันรับทีเดียวเลยดีกว่าแก แล้วก็ต่อไปสำหรับอันนี้นะ ฉันให้สติกเกอร์ของ Evo เอ้ย ของ Neon Elise นะ สวย มันอาจจะดำๆหน่อย แต่ว่าฉันว่ามันก็ มันก็สวยโอเคนะ อืม แล้วก็ของไอรีนก็ ก็เฉยๆอะ แต่มันก็ ก็สวยอยู่ อืม สวยอยู่ แล้วก็ต่อไปเป็นของตัวละคร Black White นะแก เอ้า มันไม่ค่อยแจกแพ็คแล้วเนาะหลังๆ อันนี้ก็จะได้ลูกอมดาว หนึ่งพัน แล้วก็เพชรสามร้อยเนาะ ฉันเกือบพูดว่าเพชรสามพัน <laughs> แล้วก็แพ็คต่อไปเป็นตัวละครสัตว์นะแก เออ ฉันว่าอันนี้ก็อันอันนี้สวยนะ Mercury รับมาเลยแก ก็จะได้แพ็คตำนาน Evo แล้วก็เพชรห้าร้อยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวละคร Victory ฉันว่านะ เพียวมารีสวย จันเจ้าได้อยู่ อืม รับมาเลยแก ก็ได้แพ็คตำนาน Evo แล้วก็ทองห้าล้านนะ ตอนนี้ฉันมีทอง ยี่สิบเอ็ด ล้านแล้วแกฉันให้มันเป็นทองจริงมากเลย แล้วก็ตัวแพ็คสุดท้ายเนาะก็จะเป็นแพ็คตัวละครหญิง อันเนี้ยฉันได้ฉันได้ช้าที่สุดเลย แกจะเห็นแกจะรู้ได้เลยว่าฉันช้าเพราะอะไร ฉันไม่ได้ตัวนี้เลยลิลลี่ลองกา คือมันหายากมากจนฉันต้องซื้อ <laughs> ฉันจะต้องซื้อ ก็กดรับมาเลยนะแก อันนี้เราก็รับทั้งหมดแล้วนะ เราไปรับของรางวัลที่เราเพิ่งรับมาเมื่อกี้ให้หมดก่อนแล้วเราค่อยมารับตรงนั้นทีเดียวเนาะ อันนี้รับไปก่อน แล้วก็รับห้าล้าน รับเพชรห้าร้อย รับเพชรสามร้อย รับลูกอมดาวหนึ่งพัน รับเพชรสามร้อย รับแพ็คอันนี้ รับเพชร โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะแก ปึ๊บ ฉันว่าคุ้มนะ ถ้าใครแบบยังยังไม่ได้ใกล้จะครบแล้วแต่ยังไม่ครบอะไรเงี้ย ก็เหลือเวลาอยู่แก เชื่อฉัน คุ้ม เรามาเปิดแพ็คที่มันให้มากันที่เรายังไม่ได้เปิดเนาะ อันนี้คือแพ็คตัวละครตำนาน Evo S Plus นะ ไป แก ฉันยังไม่มี ฉันยังไม่มี ฉันดีใจ ฉันดีใจประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก ฉัน ฉันได้การที่ฉันยังไม่มีแล้ว แล้วก็ต่อไปเป็นตัวสุ่มจี้เครื่องรางดาร์ก อุ๊ย แกจะได้อะไรอ่ะ จะได้จี้ใหม่ปะ ไปค่ะ ดาร์กเพนบอร์ดระเบิดอันนี้ฉันมีแล้วนะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีก็เป็นจี้ที่โอเคเนาะ เพราะว่ามันสามารถปาระเบิดได้ แล้วก็ป้ายสีได้ใช่ไหม เออโอเคอยู่ อ่ะ เปิดแพ็คต่อไปแก อุ๊ย ฉันจะได้ตัวละครที่ฉันไม่มีหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย มีแล้ว อุ๊ย ตำนานเลยเหรอ แต่ฉันมีฉันมีฉันมีคอร์สมันแล้วอะ อะไรอะตัวเนี้ย อุ้ย <laughs> ฉันเพิ่งซื้อมันมา <laughs> ฉันเพิ่งซื้อมา คือแล้วฉันมาส่งฟรีคืออะไร หน่อยอ่ะ มาแกเรามารับของรางวัลที่จึ้งที่สุดในคอลเลกชันนี้กัน ก็คือเป็นของรางวัลที่เราเราเก็บสะสมได้ทุกคอลเลกชันนะ หมายถึงว่าในตัวตัวสติกเกอร์ได้ทุกคอลเลกชันเลย เราก็จะได้รางวัลนี้ก็คือ ตัวเฟรมกรอบกระดาษโนน่ารักนะแก แล้วก็มี ลูกอมดาวหนึ่งหมื่นแล้วก็เพชรอีกห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก เอ้ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร รับไปเลยค่ะ อุ้ยแก ฉันไม่เคยได้ครบขนาดนี้ มาค่ะ เรามารับรางวัลกัน อะไรอ่ะ อันนี้ฉันได้เขียน หนึ่งร้อยเพชร มาแกเรามารับกัน รับไปก่อนเลยหนึ่งหมื่นแล้วก็เพชรห้าพันอู้แกได้เพชรเยอะมาก ตอนนี้เพชรฉันมีหกหมื่นแล้วแกดูคือฉ่ำ แล้วก็รับอันนี้มาเลยค่ะ จุกจุก อู้แกลองใส่ดูสิ อันไหนวะ อันนี้หรอ แกมันได้อยู่นะ แต่ฉันขอเปลี่ยนพื้นหลังได้ปะฉันรู้สึกว่าพื้นหลังมันไม่จึ้งอะ พื้นหลังอันไหนดีวะ อันนี้หรอ อันนี้ก็มืด อันนี้ก็สว่างไป อันนี้ปะ โอ้ อันนี้แบบเหมือนแบบอยู่ใน อยู่ในไฟอะแกแบบเออ แต่ฉันว่านี้ละจึ้งสุดละ ได้อยู่แก เอ้ยสวยนะ ว่าบาป เออ และนี่นะแกก็เป็นการ มารีวิวกันว่าในคอลเลกชันแผนที่ล่าสุด ถ้าเราสะสมครบแล้วเราจะได้อะไรกันบ้าง แต่ฉันว่าพวกแกจะได้ การ์ดที่ดีกว่าฉันก็ได้ ได้จี้ที่ดีกว่าก็ได้ ถูกไหม เออ ยังไงถ้าสมมติว่า ยังขาดอะไรไป ก็พยายามเข้านะ มันเหลืออีกตั้งเก้าวันแก ฉันว่าพวกแกสามารถทำได้แล้วก็สะสมได้ครบแน่นอน วันนี้ขอบคุณมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย